โอ้โห นี่หน้าใคร
แล้วเอามาตั้งปกฉ่ำ
มันเลิศเนาะ
อันนี้เป็นฮีโร่ใหม่นะคะ
ของ HOK
เป็นไงเฟี้ยวปะ ก็กลับหวัดดีทุกคนก่อนเลยนะคะ
คือมาดัน rank ต่อเลยเว้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่เปิดคลิปตรงหน้าแบรนด์ล่ะอ๋อเหตุผลเดิมเลยค่ะ
ลืมกดอัดดีดอก
แล้วใครเห็นใครก็ต้องรู้นี่มัน
คลิปดอง
ก็ดองไว้นะคะ skin สวยแบบนี้ก็ขอดองไว้หน่อยละกันแล้วบนเห็นเขาตีกันนะคะอ๋อกูโดนดักตีค่ะแล้วมันแรงมากได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้แล้วเพื่อนคุยอะไรกันอ๋อคุยกันเรื่อง support คือฉันกดมากับเพื่อนนะคะแล้วตอนเลือกตัวเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนั้นฉันหรือว่าเพื่อนคนใดคนหนึ่งหลุดมั้งจะไม่ได้แต่ก็ตกลงเลนกันมาไม่ได้ก็เลยได้แรด sup มาก็ขออภัยสังคม <laughs> คือมันผิดพลาดนิดหน่อยอะแล้วตอนนี้เกมโคตรตายส่วนเราก็ไม่ได้มีบทอะไรนะคะเราก็เน้นเคลียร์ creep ไปแบบนี้แบบความสวยแล้วตอนนี้ป่ามันโคตรจะเกิดเราต้องคุมกำเนิดค่ะโดยการทำให้มันแข็งมิดสู้ก็เวฟสตาร์ไปกลางดงนะคะแต่อีนี่นะมันไม่อยู่ในดงมันเดินออกมาทุบกีของดิฉันเองแล้วมันโคตรแรงเลยมึงอะไรย่ะมันอีดอยไรจ้าไรจ้าไม่โดนจ้า แล้วแบบว่าแล้วแบบว่าเกมคือตามไม่ไหวแล้วค่ะเปิดมาตาแรกก็ feel warm ไง warm ห่วงไอ้ดอกแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะในหัวฉันตอนนี้มีแต่น้ำแข็งหมองไม่มีมีพูดเล่นมีหนักแล้วแช่โดนไงเลิศเวอร์แล้วตายหมดอันนี้เขามันเลิศกว่าคูเปิดมันก็ฉ่ำเลยนะคะนี่ มันเฟี้ยวเกินไงเดี๋ยวเปิดด้วยเกมชนะมันแบบ basic ไงเดี๋ยวจะเบื่อเอาแล้วทุกคนหลังจากนี้เนี่ย rank อาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่เพราะว่าลืมอัดแล้วมีไปเล่นหลังไมค์บ้างอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยอีลินิกแล้วเหรอก็ตัวมันเล่นแล้วชนะก็ให้เล่นตัวอะไรนะอย่างน้อยก็เปลี่ยน skin ให้แหละอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้ออ๋อคือกลัวเบื่อเวล2บวกกันอย่างนี้เลยเอาดีๆหายากนะแต่เราอะตายง่ายนะไว้ลูอี้กลับบ้านค่ะเดี๋ยวจะตายแล้ว oh my god เสียวเสียวมากแต่ฝั่งโน้นนะอารัมอาจจะตายแล้วอุ้ยแล้วเหมือน flicker กูไม่ให้รอดค่ะศึก carry ละแต่มันไม่สู้ไงงำงืออุ้ยบูลลี่ต่อชำคำหอมไหมค่ะจุดนี้แล้วโอ้โหเซริก้า ulti แบบนี้พี่ก็เปรี้ยวปากเลยสิจ้ะน้องไว้เดินออกมาทำไมอ่ะ oh my god มันจับเพื่อนฉันแต่ฉันน่ะตีเพื่อนฉ่ำเลย <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนจะไม่ด่านะคะน่ารู้มาเอาอะไรแล้วนั่งเจ็บไงคือแรงไงตายเลยอ๋อแล้วเซริก้าคือมาเอาไรจับฉันมาทำไมโดน fairy ดูดเลือดไปก่อนไปจบอุ้ยมันจะตายอ๋อโอเคขอบคุณนะคะอุ้ยแกเห็น mage มันป้าเลือดน้อยมากก็ flick ไปเลยดิแล้วป่าไปนะจ๊ะ fairy ตัวน้อยเวอร์ oh my god quad kill เลยเหรอตานี้ค่าสนั่นมากไม่เกินจริงนางนี้เลิกมั่นก่อนคือกลัว fairy หน่อย fairy ตัวนี้มันเป็นบ้าไปแล้วเกือบแล้ว fight สุดท้ายนะคะที่ฉันตายแล้วเพื่อนก็บวกกันโดยไม่มี <gasps> ฉันเป็นบาร์บี้แล้วมันผิดเหรอคะ ตานี้มันรอดมันรอดมากก็ได้มา2ดาวเลยค่ะแล้วขึ้นคนแล้วด้วย oh my god สักทีนะอีดอก
A few moments later.
ยินดีต้อนรับคนดูสู่ช่วงปัจจุบันค่ะคือตานี้แล้วก็หลังจากตานี้เนี่ยก็ไม่ดองเลยนะคะเพิ่งอัดตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยอีดอกเลิศปะแล้วกิจกรรม skin ฟรีตอนนี้
ก็หมดไปแล้วว่าน้อยอะ
แต่ฉันอึ้งกับสิ่งนี้ตอนแรกคิดว่าจะหยิบไวโอมาแกล้งๆแต่คือ skin นี้ให้เล่นฟรีโอ้ Perfect she is perfect ตอนนี้ก็สบายใจแล้ว มี skin ให้เล่น <laughs> ตอนนี้เจอตัวใหม่ เจอหน้าปุ๊บดวลปืนเลย แต่มันยิงกูฝ่ายเดียว แต่เรามีถึงสองเก่งหมาหมู่อยู่แล้ว กลิ้งยิงไล่ไปเลยอย่างมั่นใจ เอามิจูไล่กัดแม่งเลย ได้ข่าวว่าเป็นน้องใหม่ ก็ไม่ต้องเล่นค่ะอีดอก แล้วช็อตนี้มันจับเพื่อนเราเลยเหรอ กล้าเกินไปไหม โดนมิจูม่วงทองเป็นไง อึ่งเลยไหม เจ็บเลย ว้ายอีดอกแม่มา อีหน้ารูเป็นไรจ๊ะ อีดอก หิวเนื้อกวางขนาดนั้นเลยเหรอคะ เบิ้มไปเลยค่ะ เออเลิศได้อีหน้ารูไหม ทรงนี้ได้ชัวร์ค่ะ เพราะเรามันมีจู้สีม่วง เกี่ยวปะ เกี่ยวไหม เฮ้ยทุกคนเกมมาดีมาก ถ้าดีกว่านี้นะก็คือเริ่มเกมปุ๊บฝ่ายตรงข้ามป้อมแตกบึ้มเลยค่ะ แล้วช็อตนี้ฉันตีหมูอยู่ แต่ดูทรงกูต้องตีหน้ารูก่อน มันจะเหิมเกริมไปละ มีจู้กัดหอยเจ็บจุกไปแล้ว แม้ตอนนี้เราเป็น carry แต่หัวใจเรานั้นเป็น mage อยู่เสมอ carry ดักพุ่มรัดขนาดนี้เป็นของคุณนะเบเบไปไหนอะเบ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 มันไม่ตายอุ้ยสมาสมาตัวใหม่นี่แหละมึงนี่แหละจะเป็นลายต่อไป ช่วยเพื่อนเก่งนักอีดอก เจอค่ะ เจอแตงโมค่ะ แตงโมลูกโตๆหวานๆนะอีดอกรู้จักไหมออกมาค่ะเลิกอยู่ในพุ่มรักเพื่อนขนาดนั้นก็ไม่ต้องอยู่ค่ะ เดินมาได้นิดนึงเจอหน้ารูอีกแล้ว feel เพื่อนรักเวอร์ buddy สุดๆคือแบบเจอบ่อย แล้วก็มันต้องรอดค่ะ คือตอนนี้ฉันโคตรไหลอะแบบยิงโคตรแรงไม่มีใครต้านนะคะ บอกก่อนแต่อีนี่ต้านกูนะพูดเล่นค่ะไม่มีใครต้านหรอก <laughs> น่ากลัวสยองขวัญจิกกี้ดูยังไงดูแล้วดูอีกตานี้มันชนะแน่นอน แต่เพื่อนกูโดนจับเดี๋ยวเพื่อนจะโดนหยุ่มไหมเออไม่เออสวยงามเวอร์แล้วในตานี้ก็ชนะไปนะคะ feel สวยเฮ้ยแล้วคลิปนี้ได้2ดาวเก่งมากนะเอาดีๆโหทำดีๆ ตอนนี้อยู่กับหนีว่าในตาที่2และฉันเล่นไม่เป็น เพราะที่ฉันหยิบมาตานี้เนี่ยก็เพราะว่าจะเล่น skin มังกร skin นี้ แต่คืออะไรไม่ฟรีเออเลิศเออเลนล่างเขาเลือดน้อยมาก ตอนนี้เราก็มี ulti นะคะเดี๋ยวฉีดไปเลยฉีดให้เจ็บจุเจอค่ะเจอ mage สาวค่ะลำแสงอนาคต ไว้โดนแต่มันไม่ตายอะแก คิดว่าจะปล่อยไม่มีทางให้รอดแน่นอนจัดเจก็ bye bye แล้วกันเนาะ <laughs> ช็อตนี้เพิ่นเข้าไปแล้วค่ะ แล้วกูก็ ฉีดเบี้ยวโชว์ไปหนึ่งที ไม่เป็นไรเอาใหม่ เรามี skill อื่นอยู่จะกลัวอะไรหูแล้วนางนั่นจะตายแล้วว่ากูดักก่อนเลยโอเคกูดักใครโอเคแล้วเพื่อนกูตาย See you again next time ค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยหนูจัดการให้เองค่ะ แต่เหมือนหนูจะโดนเองค่ะกูเครียดเลยจุดนี้อุ๊ยตายแล้วพี่ carry มาฉ่ำเวอร์นะซ้อนแบบนี้ได้แทงมันแน่นอนค่ะว้ายได้บ้านมันได้แล้วมันได้แล้วอีดาวอ๋อฉันรอดค่ะ แกคือมันลำบากมากเลยฉันมาเล่นอีนี่ทำไมอะเล่นก็ไม่เป็นแล้วหยิบมาลงแรงไม่มีใครห้ามไงเออก็แพ้ไปจบ แล้วตอนนี้ก็แพ้ไปอย่างรวดเร็วเร็วให้มันจบนะคะ ให้มันจบเพียงตรงนี้ อย่าเอาหนีว่ามาเล่นอีก ตลกกลับมาอยู่กับเทลอนาถอันกีกันดีกว่าค่ะ ทุกคนค่ะ ส่วนตาหนีว่าเมื่อกี้ก็อยากให้ทุกคนลืมมันออกไปค่ะหุยแล้วคนเนี้ยตั้งปกตัวใหม่เท่มาก โคตรจะอนิเมะอะเฟียวเงาะจิงกระเบล แล้วหยิบเทลมาเจอตัวใหม่ damage คือแบบคนละเรื่องเลยค่ะ ก็ถ้า late game เมื่อไหร่ก็รอลุ้นอีกที แต่ต้นเกมแลดูสู้เขาไม่ค่อยได้ แต่ต่อได้อยู่นะคะตอนนี้ป่าจะขึ้นมาละก็พยายามยิงยิงตดเข้าไป แต่เพื่อนซ้อนสวยก็ได้ไปเลยค่ะแทงมันตัวหนึ่งแล้วเขาจะมาดันป้อมเราแล้วไงเพราะเขามั่นใจมากว่าเราอะสู้เขาไม่ได้แน่นอนดิฉันก็สู้สุดใจอย่ามาตีป้อมกูค่ะ แล้วคือนางไม่หยุดนะได้ถ้าหล่อนไม่หยุดฉันก็เปิด ulti สู้ก็ได้ค่ะ สู้สิหันมายิงสิ หันมาสิ อุ้ยอีดอกหมึกออกไปค่ะถ้าไม่อยากเจ็บตัวเสด็จมาจากบนแล้วค่ะหลังจากตายรวดไป2 แล้วไงเราตัดทิ้งหมดมาดู
ตัว
fight นี้กันดีกว่าค่ะมันเลิศมากยิงแบบชดอีนี่มันชดก็ชนะ fight ไปนะคะจุดนี้เชิดกันอีกรอบหนึ่งเพราะเกมมันยังไม่จบนะจ๊ะแต่เยียบังเนี้ยจะจบกูแล้วค่ะชีวิตหล่อนจบแล้วค่ะโดนรถชนอย่างนั้นนะเอามันเพื่อนเอามันฆ่ามันแล้วตามกระแสเพื่อนไม่ทันที่มังกรอยู่ดีๆเพื่อนก็ต่างเปลี่ยนใจไปเอาดาวโอเคแบบใหม่โอเคมาละหวังว่าหนูจะไม่โดนลวงนะคะ flicker ยิ่งไม่มีอยู่อีดอกเซลแต่เหมือนว่าไม่มีใครมาลวงฉันได้ค่ะอ๋อไม่กอดลอดลอดเลยและอีนี่ยิงสนั่นเลยยิงหมดเลยแล้วตอนนี้ก็ชนะไปนะคะมันควินเด้อเสียดายไม่ได้ส่งดาวตอนนี้งงหน่อยมากขอเล่นอีกตาหนึ่งได้ปะคือแบบ skin มันสวยแกก็ขออนุญาตโชว์งูต่อโอเคนะจ๊ะแล้วความบรรลัยตานี้คือเจอเอเลนดอร์ combo อาญาอีดอกไม่ต่างอะไรจากหมิงแวนเลยตอนนี้คือยิงเหมือนจะได้เปรียบซับนางเจ็บมากแต่ดูความเอเลนดอร์กด spell ไล่ยิงแล้วแบบแรงเกินไปและอีนี่ก็ยังมั่นอยู่กลิ้งเข้าหน้าไปเองลอดแล้วกูตายเลยบ๊ายบายจ้าแล้วพี่มอทอสมาช่วยเวอร์ความรัดความปังไม่ได้มีแค่นั้นนะมอทอสโคตรแรงสับทีเม็ดระเบิดแต่ตอนนี้อายาแปลงร่างหนีค่ะจบแล้วมอตอสคือนางมาอีกแล้วค่ะคือนางเก๋นะอ๋อรู้ละที่นางขึ้นมาได้เพราะว่าเลนนางแหกไปแล้วแหกเร็วเนาะแล้วก็ปั๊มเนี้ยก็แหกเหมือนกันจังตอนนี้รับบทเป็นมิจูปรัวเขาไฟล่างฉ่ำขนาดนั้นงั้นก็ขอปั๊มบนแล้วกันเนาะอีดอกแล้วใครกดยอมมาค่ะหนูมาละไฟนี้นะคะหนูจะเป็นนางเอกแล้วคือฉันแรงนะไม่มาเล่นๆเขาก็ไม่เล่นค่ะ
ไม่
ตอนนี้ฉันบอกเลยนะคะว่าไม่มีใครสามารถต้านฉันได้แล้วค่ะมันแรงแท้ตานี้มาดีหมดได้หมดเอาหมดทุกอย่างหมดบุฟเฟ่หมูกระทะโอลี่อดักต่อแล้วเห็นไหมเห็นอีผีลมไม่ต้องเห็นหรอกฉันจะทำให้มันหายแตกสลายแล้วทุกคนดูอีดอกนี่นะมันแบบว่าฉันตีมันเลื่อนไม่ลดฉันไม่สามารถแล้วมันก็แรงมากมีอาญาอีกอ่ะก็แล้วแต่
ไม่
ถ้าจะเล่นอย่างนั้นอะก็แล้วแต่และตานี้นะคะก็แพ้ไปโดยอีนี่แหละค่ะแก อีนั่นดูดเลือดฉ่ำเกินไปปะแล้วถึกอะไรขนาดนั้นนะโอเคค่ะตอนนี้สรุปก็แพ้ไปกูจะบ้าค่ะดาวมันวนอยู่ตรงนี้แหละสรุปก็จบอยู่ที่6ดาวก็ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเอาให้ปุ้งไปเลย